เราถามคนรอบๆตัวเลยได้ไหมครับ
ได
สมมุติว่าเรานึก้ไม่ออกจริงว่าเป็นคนที่วิเคราะห์ตัวเองไม่เก่งเลยเนี่ยถามเลยได้ไหมครับ
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ
อืม
ได้แต่
เขาจะบอกไหมครับ <laughs>
นั่นน่ะสิอันนั้นส่วนหนึ่ง แต่อีกอันหนึ่งถ้าเขาตอบ
อืม
เราสามารถยอมรับความจริงและยอมรับความตรงได้ใช่ไหม
อาโอเค
หลายครั้งที่เราคุยกันในใน สามพัน ศาสตร์ค่ะคือเรื่องของการฟัง
อืม
นะคะเฮ้ยพูดกับพี่ตรงๆได้เลยแต่พอเขาพูดปั๊บพี่มีข้อเถียงทุกอันเลย
หน้านี่ไปก่อนเลยใช่ไหมครับ <laughs> อืม
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้แปลว่าเถียงไม่ได้นะคะแต่บางทีมองจากมุมใครคนนั้นถูก
อืม
เพียงแต่บางทีเราอาจจะไม่ได้มองในมุมเรา
ครับ
ฉะนั้นเองเช่นแบบพี่ไม่รู้ใช่ไหมว่าน้ำเสียงเมื่อกี้พี่ดุมาก
อืม
หรืออะไรแบบเนี้ยใช่ไหมคะหรือแบบเออพี่ไม่มีอะไรอะครับเฮ้ยไม่มีอะไรไม่จริงหรอกบอกกับพี่ได้ตรงๆแต่พอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราฟังเพื่อการอธิบายไม่ได้ฟังเพื่อการเรียนรู้
ครับ อืม
ปฏิกิริยาของเรามันจะ react อัตโนมัติมาก
ใช่ใช่
พี่ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเฮ้ยไม่รู้หรอกว่าพี่โอนอนพี่เจออะไรบ้าง
อืม
อันนั้นแปลว่าพี่ไม่ฟัง